โอ้ไม่ได้มานานเลยครับ โอ้ชายใหญ่ เป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้มาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้ วันนี้นี่ช่างเยอะมากมายเลยครับ โอ้โห อันนี้ทำอะไรครับเลื่อนช่วงเหรอ โอ้ ต่อเป็นเทเลอร์ โอ้แต่ช่างนี่ หน้าใหม่ๆแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นเลยครับ จริงเหรอ <laughs> โอ้รถเสี่ยเบียร์ถึงไหนแล้วนี่
ว่านแกก็มาดิ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน สวัสดีครับช่างแก้ว
สวัสดีครับ เอายังอยู่อ่ะดินด่วน
อยู่ แต่ไม่ได้มาหาเฉย
อ๋อ
<laughs> เอาใส่ฝาข้างยัง
ยัง
ยัง
ยังไม่มี
เอาก็ไหนว่าไปเอามาแล้ว
ไปเอามาพับผิด
พับผิด
เออ
โอ้ยระดับมืออาชีพยังพับผิดเลยเหรอ
พับของดิ
ใครสั่งใครสั่ง
เสียสั่งเสียเขาแล้วสั่งเขาพับ
<laughs> ฮะ โอ้ยตายเลย อันนี้ทำอะไรนี่
เก็บงานอยู่ครับ
อืมเก็บงาน
ครับแต่จริงๆก็ไม่ได้เก็บมันไม่ได้ร่วงอ่ะ
พูดดีมีเหตุผล โอ้นี่ใส่โชคให้ครับวันนี้ กันเซใส่แค่แค่นี้เหรอ
แค่นี้
ผมเห็นอู่ที่โคราชอ่ะใส่สามตัวไหม
อ๋อแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ
ใช่ ดินด่วนจะเอาสามตัวก็ได้
ช่วยได้เยอะไหมสามตัวช่วยได้เยอะไหม
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ช่วยอะไร
ช่วยให้หนักใช่ไหม
ใช่ช่วยให้หนักกันเลย
เออ
เออ
ยกดำได้ยัง
ยัง
ยังอ่ะ
ไม่มีเกียร์ฝายังไม่มีเลย
เอาเกียร์ฝากยังไม่มี
ครับ ของดินด่วนได้ใส่ให้เลยสามตัวไม่เสียดายอ่ะ จริงๆฝาข้างดินด่วนมาแล้วนะ
โอ้
แต่เออแต่พื้นแต่
ก็ผิดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
พื้นไม่มีของดินด่วนเผอิญพื้นไม่มี
โอ้ยดอก
เสาก็ไม่มีอีก
ตายเลย เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้ช่างแก้วดีกว่า ฮะ อูเออไม่ใช่ ช่างแก้วรอนานการช่าง <laughs> เอาไหม เอาไหม โอ้ เอาให้มันดีนะฝั่งเนี้ย
ฮะ
เอาให้มันงับดีๆนะฝั่งเนี้ย
งับงับดีแล้ว รถดินด่วนไปไหนอ่ะ
ฮะ
รถดินด่วนไปไหนอ่ะ
เออรถผมหายไปไหนเนี่ย ตายเลย มาไม่เจอรถเลยครับนี่งานนี้
ป่านนี้เอาข้ามไปเขมรนะมั้ง
โอ้ยตายเลย หูช้างคู่เหรอเดียว
เดี๋ยว
หูช้างเดียวอะ ก็เหลือฝาข้างนะ ฝาข้างสั่งมาผิด ใส่ไม่ได้ครับ อันนี้เขาสั่งมาหูช้างเดียวเนี่ยนะ เขาสั่งใช่ไหม
สั่ง
อืม มา ใส่โชคให้ดูหน่อย โอ้อะไรอะไร เหล็กเยอะแยะไปหมดเลย รถผมหายไปไหนเนี่ย ฮะใครเอาไปซ่อน
เอา ป่านนี้ข้ามไปเขมรแล้วล่ะ
โอ้ยตายเลย
ด่วนซื้อใหม่อะ กระดาษก็ซื้ออยู่ ก็มีเครื่องดักไปถ่ายไปถ่ายยังไปดูยัง เตรียมพันผมยังไม่เคยไปเลยเขามีเครื่องดักคัสซี
มีอยู่
เห็นเห็นป่ะเห็นยัง
ยัง
เหรอ
ใส่โชคช่วยอะไรบ้างอะ
ก็ช่วยน้ำหนักกันแหละ
ฮะ
จะช่วยเพิ่มน้ำหนัก
มันไหนลองยืดหยุ่นดูสิ
อ๋อ คงไม่มีแรงที่จะดึงเอางั้นดินด่วนดึงกันเอาลองดู ไปไหม
<laughs> ไม่เห็นมันได้เลย
เขาว่ามันจะยืดหยุ่น มันมี
ไหนตรงไหนมันยืดหยุ่นไหนนี่เหรอ
มีสปริงข้างในไง
อันนี้เหรอ
ข้างในอะไรดึงไป
ข้างใน ข้างในเป็นสปริงเหรอ
ใช่
อืมอ๋อนี่มีตัวอัดจาระบีด้วย
นี่
ไม่เห็นมีอัดไม่เห็นมีใครอัดสักที
เนาะ
อืม โอ้ยยุงเยอะมากเลย โอ้นี่ครับ
เอามุงมาด้วยดินวล
อันนี้อันนี้ต้องเชื่อมไหม
นะ
เนี่ย
แล้วแต่ชอบเอาเอาง่ายๆคือแล้วแต่ชอบ
เหล็กซับ อันนี้อันนี้เสี่ยเบียร์เขาสั่งเหรอ ฮะ เนี่ยไม่ได้เชื่อมเลยใช่ไหม
เขาสั่งอย่างนั้นแหละเชื่อมเชื่อม
ใช่ไหม
ถ้าสเปคอัวเชื่อม
ไม่ต้องเชื่อมหรอก
ฮะ
ไม่ต้องเชื่อม
ก็ก็ได้หมดแหละไม่ต้องเชื่อม ก็ล็อกไอ้สแลกล็อกไว้เลยใช่ไหม
ใช่ไหม มันจะไปไหนเนาะ
ใช่
เชื่อมท้ายหน่อยเดียวก็พอแล้ว
ฮะ
เชื่อมด้านท้ายหน่อยเดียวก็พอแล้ว
ว่างั้น
คันนี้อีกกี่วันเสร็จนี่
ไม่ขนาด
เนี่ยซีเบีย
วันนี้เสร็จแล้ว
ฮะ
วันนี้ก็เสร็จแล้ว ทำอะไรนานนะ
ฝาข้างฝาข้างก็ยังไม่มาจะเสร็จยังไง
เอาไปเอาให้อย่างดีเลยเนาะ
อุตส่าห์เสี่ยเบียร์อุตส่าห์ไปเอา
ไปดันไปได้ของพอดีกับของดินด่วนเลยนะ
จริงเหรอ
จริงไง
ใช่ไหม
พอดีเลย ก็อันนี้มันสักเสา
แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นให้ผมนี่
เอา
กระบะนะ
ก็ของไม่มีขึ้นเลย
ของไม่มี
เหล็กก็ไม่มี
โอ้ยตายเลย
ก็ต้องรอของพับมาอีกอะ กับกี้ก็ไม่มี
จอดอยู่นี่สองเดือนแล้วนะเนี่ย
ฮะ
จอดอยู่นี่สองเดือนแล้วนะ
อืมคันคันก่อนเลยจอดไม่รู้กี่เดือนยังอยู่ได้ไหม <laughs> ปีใหม่พอดีไหมแล้วใช่ป่ะตั้งแต่ผมกลับบ้านก่อนนั่นเองรถรถรถมาจอดไว้
<laughs> โอ้กันนั้นหลาย จอดนานเลยเลยกันนั้นนะ
ก็เลย
ไอ้ยักษ์อะ
จะได้ของดีก็ตรงนี้แหละ เอาไปก็ไม่ได้ใช้งานฤดูกาลเนี้ย
โอ้ผมวิ่งงานทุกวัน ฝนจะมาอีกแล้ว ใกล้แล้วของเสี่ยเบียร์ครับอีกนิดเดียวเองเหลือฝาข้างแค่นั้นเอง ใส่ฝาข้างก็จบเลยครับ เออ อืม อันนี้คือเอาหมุดออกครับ เออโอ้โห
รถมาจอด รถมา
โอ้คันนี้เป็นสิบสองล้อ สิบสองล้อ เอส เจ็ดร้อยป่ะ
ถ้ารถกระบะ
โอเค แต่แนบ แต่ถุงลมออก
ดูก่อน อ๋อเอาถุงลมออก ใส่เป็นแหนบ โอ้ เอส เจ็ดร้อย เอ๊ะคันนี้ไม่ใช่ของ เสียเหลืองเหรอ ตาเหลืองอ่ะ ใช่นะ อันนี้ของตาเหลืองบ่ ของตาเหลืองเหรอ โอ้รื้อกระจุยเลยครับ
นั่งแต่จะพัง
อันนี้ของตาเหลืองครับ เสียเหลืองอยู่ประคำ นี่มาดูครับมันไม่มีชุดเลสตัดมันดูยังไงไม่รู้นะ มันต้องมีชุดเลสตัดครับถึงจะสวย เอส เจ็ดร้อย นี่ อันนี้ขาวล้วนเลยครับ เอาฝั่งนี้ทำอะไรครับนี่ สวัสดีครับ
ล้างเปิดท้ายครับ
ฮะ ล้างเฟืองท้าย ตัวนี้น่าจะเป็นในตัวคัสซีรถโม้ปูนแน่นอนเลย ทำไมต้องรื้อเฟืองท้ายด้วย
ลืมลืมอุดรูตัวนี้ ตอนยิงทรายตอนยิงทรายแล้วทรายเข้าไปในเฟือง แล้วก็ต้อง
อ๋อลืมอุดรูแล้วทรายเข้าไป
ล้างใหม่ นี่ทรายเข้าไปตัวนี้ปกติมันจะมี มันจะมีตัวอุด
ใช่ไหม
ไอ้มันน่าจะหลุดออกตอนยิงทรายยิงสีใหม่เข้ารู
เออรถผมไม่ยักษ์นี่ ไม่ได้อุดนะ อุ้ยสงสัยต้องไปถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายแล้วอ่ะ อันตรายเนี่ย อันนี้คือเรียกรูระบายใช่ไหมตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับ
ฮะ ใช่รูระบายไหม
รูระบาย รูระบาย รูระบาย
เออยักษ์ผมนี่ไม่มีนะ เดี๋ยวต้องไปดูซะหน่อย ตายเลย ยิงทรายแล้วก็ทรายเข้าไป สวัสดีครับช่าง
นะครับ
คันนี้เขาจะทำอะไรคันนี้
ล้างหัว
ฮะ คันนี้จะทำอะไรครับ
เอาหัวตัวนั้นขึ้น
หัวนี่นะ เอส เจ็ดร้อย โอ้ จะทำเป็นรถอะไรเนี่ย
มันเป็นหางป่า
หางปลาเทเลอร์
เลย
คัสซีสวยดีเนาะ มันเว้าเหมือนกันไหม
พอ
เท่ากันไหม
พอ
ก็ ไม่ได้มานานเลยครับ เพราะว่าเขายังไม่ทำให้ โอ้นี่กระบะใครนี่ ตัวนี้พื้นพับหรือเปล่า อ๋อตัวนี้เป็นพื้นพับ ข้างใน ข้างในของใครอะ ข้างในก็พื้นพับ โอ้ ขึ้นรอไว้สองลูกแล้วเนี่ย โอ้โอ้นี่มีแต่ขวดเลยครับ สังเกตว่า เขาไม่ได้เชื่อมนะ เหมือนรถผมอะ แต่อยากแต่อยากเชื่อมนิดหน่อยครับ จุดเนี้ย จุดที่ซับกับคัสซี กันเซก็ตัวเดียวก็พอแล้วไม่ต้องใส่สามตัวหรอก หนัก เอ๊ะถังน้ำมันอ่ะ ตาแก้ว
ครับผม
ถังน้ำมันล่ะ
น้ำมันยังไม่ใส่
อ๋อ
นั่นแหละอยู่อยู่นั่นแหละนี่แหละ
นี่นะ
ครับผม
โอ้ใส่ลูกยาวเลยเหรอ นี่ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวเลื่อนแบตเตอรี่ไป
ถังน้ำมันเสี่ยเบียร์แกซื้อมาใหม่ป่ะนี่
ซื้อมาใหม่
โอ้สองร้อยลิตรเลยเนี่ย
สองร้อยอ่ะ
สองร้อยแล้ว นี่สองร้อยลิตรนี่ เอ้ย เอาละครับปิดท้ายกับ การนำหมุดออกครับ โอ้ยเจ็บมือเลยเหรอ โอ้นี่ช่างมาเยอะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด น่าจะมาลุม เอส เจ็ดร้อยฝาเหลือง ต้องเป่าแก๊สก่อนนะ อืม อืม